ฮัลโหล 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 สมาชิกทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ นี่นะคะ หลังที่เราทำความสะอาด แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ กระจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี <laughs> ในห้องน้ำ เอ่อ เห็นไหมฮะ ล้างมันออกไปให้หมดเลย แล้วก็คือไม่ได้ถ่ายภาพตอนก่อนที่มันจะเป็นในสภาพแบบนี้ไว้ให้ดูนะคะ นี่คือการบูรณะค่ะ การบูรณะนะคะ เพื่อสมาชิกทุกๆท่านจะได้ใช้ห้องน้ำห้องนี้กันในการทำธุระส่วนตัวนะคะ อ่า โถส้วมได้แล้ว โอเค นะคะ อาจารย์ อาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งฉีดน้ำนะ บอกช้าไปแล้วค่ะ ดิฉันฉีดจนมันเกือบจะแตกออกหมดแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมีงานศิลปะมาทำต่อให้นะคะ นี่ค่ะ สะอาดเรียบร้อยนะคะ ลืมถ่ายเอาไว้ให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ นะ อาร์ต อาร์ตตัวแม่ โอเคค่ะ บ๊ายบาย thank you นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ให้ดูอะไรนะคะ ให้ดูโถส้วม <laughs>